สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถ วันนี้ รถเต็มอู่เลยครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเผื่อมี เอฟ ซี หลายๆท่านสนใจรถแต่ละรุ่นนะครับ อ่ามาดูคันนี้ก่อนนะครับ ไทเกอร์ คันนี้คัน วี แปดสิบ นะครับช่วงล่างเดิมเป็นช่วงล่างแหนบนะครับจับมาเปลี่ยนเป็นช่วงล่างแบบคอยสปริงนะครับ ตัวนี้ก็ระบบช่วงล่างอะไรเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับก็ติดที่เราไปตัดตัดท้ายเข้านะครับ ตัดท้ายเข้ามานะครับ ต้นท้ายเข้ามามันก็ต้องมาทำ กันชนใหม่นะครับทำกันชนใหม่แล้วก็ ทำไซเรียวทำอะไรเพิ่มเติมนะครับกันชนเก่าอยู่นี่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับยางสามสิบแปดจุดห้านะครับค่อนข้างจะสูงนะครับคันนี้ เป็นรถ ใช้งานได้นะครับเน้นเน้นขับรอนะครับขับรอแต่ความเร็วก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว ดี โฟร์ ดี ขับสอง สองจุดห้านะครับมาวางคัน วี แปดสิบ อันนี้โช้คเดิมนะครับเก่าไปหน่อย ส่วนเจ้าคันนี้ก็ เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ เหมือนกันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แต่ตัวคันแรกนั่นคือเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อันนี้ก็ช่วงล่าง วี เอ็กซ์ แปดสิบ เหมือนกันนะครับสปริงหน้าแหนบหลัง air rocker ยางสามสิบห้านะครับ ก็จะเตี้ยๆลงมาอีกนะครับ หลายคันครับคันนี้ในร้านนะครับ ปาเจโร่ก็คัน วี แปดสิบ เหมือนกันครับอันนี้รอยางสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับยางไม่เข้าสักทีครับ จนลืมลืมจะประกอบนะครับมีอันนี้ก็สปริงหน้าหลังนะครับ air rocker เหมือนกันนะครับ air lock อันนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับนี่ที่เหลือยังไม่ได้เก็บนะครับ นี่ เชฟตัวสูงขับสองนะครับ คัน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับตัวนี้เต็ดหลังนะครับ เต็ดหลังยางสามสิบหกนะครับคันนี้หล่อๆนะครับเคยไปลงสนามแข่งมาแล้วได้ถ้วยแล้ว อันนี้ก็มาเพิ่มกันชนท้ายนะครับ ทูเปอร์นะครับเสร็จหมาดๆนะครับ เสร็จหมาดๆนะครับ คันทูเปอร์กับไทเกอร์นี้รอส่งนะครับรอส่งเสร็จทั้งสองคันนะครับ รอลูกค้ามารับนะครับ ก็ กระงอน รถแข่งรถแข่งอันนี้เพิ่งกลับเอามาจากโซ่พิสัยนะครับ มาเช็คระบบเพื่อจะลงแข่งที่สนามขอนแก่นที่ เดือนหน้าครับต้นเดือนนะครับ ปาเจโร่เหลี่ยมเกียร์พังงบประมาณคือเกียร์ยังไม่มานะครับ นี่รถ รถสารวัตรเบส เครื่องวีทาร่าคานชิปเฟืองแปดสี่สามสเต็ปเดิมอันนี้รถที่ไทยนะครับ เข้าเกียร์ slow ไม่ได้แก้ไขแล้วนะครับ ก็รอเหมือนกันครับกระปุกของอะไร อันนี้ สายแข่งจากสวรรณเขต ยัดไส้นะครับ รถทรงเก่าๆแต่ใส่เครื่องวีทาร่าครับ อันนี้รถเยอะครับในอู่ ก็อตไรเดอร์อาบน้ำใหม่ ตัวนี้จับอาบน้ำใหม่ครับ อาบน้ำใหม่ทุกปีครับ อันนี้ อันนี้กะว่าพรุ่งนี้จะไปงาน เอ่อ Bike Week ที่ขอนแก่นครับ กะว่า Hot Rod มาด้า hot rod เครื่องอยู่นอก body ช่วงล่าง
แม่ก็ต้องใส่ช่วงนี้
อันนี้สิ่งที่คิดไว้อีกแบบหนึ่งครับ แต่สิ่งที่ได้ได้แบบนี้
เหมือนกระสือลอยได้
อันนี้เก็บงานทุกอย่างครับคันนี้ ลอกสติกเกอร์ทำสีใหม่ทำสีช่วงล่างเช็คระบบเบรกอะไรต่างๆนะครับ ของเหลวทุกอย่างระบบเบรกเช็คใหม่นะครับ สีทำใหม่นะครับ
แต่มา
สีเพิ่งได้มานะครับ ก็มีหลายๆคันครับเพื่อนๆสนใจแบบไหนก็ ทักมานะครับ ที่อูริเซอร์วิสสกลนคร